5 พฤษภาคม 2568 ก็ยังอยู่ในงานโอท็อปภูมิภาคอยู่นะ วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เข้ามาเยี่ยมกลุ่มพวกเราชาวร้านค้าโอท็อปทั้งหลายนะครับ ท่านก็มาเยี่ยมบูธต่างๆ แล้วก็มานั่งทานอาหารกลางวันที่นี่ ก็บรรยากาศเป็นกันเองไม่ได้มีการต้อนรับอะไรนักหนาหรอกนะ ส่วนช่วงนาทีทองของการขายสินค้าโอท็อปภูมิภาคเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ตอนก่อนเที่ยงนิดหน่อย แล้วก็ก่อน6โมงเย็นนิดหน่อย 2 ช่วงด้วยกันนะลองมาดูได้นะ
ก็
เป็นสินค้าที่ไม่ใช่สินค้าไม่ดีนะ ก็เป็นสินค้าดีๆนี่แหละ แต่เขาเอามาลดราคากัน 10% 20% ก็แล้วแต่ชนิดของสินค้า สินค้าทุกอย่างเป็นสินค้าดีนะครับ ไม่มีตำหนิ และก็ยังมีคุณภาพยังมีมาตรฐานเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเขานำมาบางชิ้นเท่านั้นนะที่จะมาลดราคา ก็คือไม่ได้ลดทั้งหมด ก็เอามาบางส่วนนี่แหละเอามาลดราคา ลดบางร้านเนี่ยลดถึงเกือบ 70% เลยนะ ไม่ได้มีทุกร้านค้านะก่อนที่จะเอาของมาลดราคาเนี่ยเขาต้องไปลงชื่อกันก่อน ก็แต่ละวันก็จะมีร้านค้าเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นช่วงที่ผู้ที่เข้ามาช้อปปิ้งเนี่ยต่างชอบกันมาก เพราะอะไร เพราะว่ามันได้สินค้าที่ดีมีคุณภาพ แล้วก็ราคาถูกเดิม เขาขาย 200 บางทีเขาจะเหลือลดเหลือ 150 250 ลดเหลือ 200 อะไรประมาณนั้นแหละ 50 60 บาทก็ยังดีนะ แต่บางอย่างเนี่ยเขาขาย 200 ลดเหลือ 90 เนี่ยมีนะ ราคาแบบนี้หาซื้อได้ ก็ต้องมานะ มาให้ตรงเวลาหน่อยสักประมาณ 11 โมงกับ 5 โมงเย็นอะไรประมาณนั้นแหละ เขาจะเริ่มขายกันนะ มันก็จะอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือครึ่งชั่วโมงอะไรยังไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ให้มาช่วงนั้นรับประกันทันแน่นอน ก็เรียกได้ว่าจะได้ของดีราคาถูกในงานโอท็อปภูมิภาค เขาจัดขึ้นที่อยุธยา ลานวัดพระราม ตั้งแต่ 9 โมงเช้า แต่เขาเปิดประตูให้เข้า 10 โมงนะ จนกระทั่งถึง 3 ทุ่มโน่นเนี่ยของกินของใช้เพียบที่สำคัญมาจากจังหวัดต่างๆ เยอะแยะไปหมดทั่วทุกภูมิภาคอะนะ อาจจะทุกจังหวัดเลยก็ว่าได้โอท็อปดีๆ สินค้าดีๆ มีมาตรฐาน 2 ดาว 3 ดาว 4 ดาว 5 ดาว ก็มารวมกันอยู่ที่นี่ ที่สำคัญมีชวนชิมอร่อยๆเพียบเลย ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะ เพราะว่าถ้าเรามาที่เนี่ยเราไม่ต้องเดินทางไปเมืองทอง หรือเราไม่ต้องเดินทางไปยังจังหวัดที่เขาขายเองที่เขาผลิตเองนะ เพราะว่าผู้ประกอบการก็นำมาขายเองที่นี่แล้ว ราคาก็มิตรภาพด้วยกันทั้งนั้น มาเลือกมาซื้อมาหาของฝากกันได้นะละออฟาร์ม